บ่แม่นหลังคาติสำนาน
บ่แม่นหลังคาหยังคือเป็นจั่งซั้น น้ำคือสิขึ้นจั่งซั้น หั้นน่ะ
บ่แม่นอันนั้นติ
เว้ยหลังคาหยังน้ำขึ้นน้ำลงตั่วเนี่ย
อนาคอนดาบ่อะนะ
อนาคอนดาหยังมาอยู่นี่ หั้นน่ะ
เออ คือจั่งแผ่นดินไหววะ
หั้นน่ะ
บ่ดอกมั้ง
น้ำมันโยกลงแล้วหั้นน่ะ ปาน นั่นน่ะลงไปแล้วนั่นเห็นบ่ปานน้ำทะเลบัดนี้ เห็นอยู่บ่ หมาจนย้านเนาะ นั่นน้ำลงไปแล้วหั้น ยืดยืดลงไปแล้วพู้นน่ะ
เอ้า
หั้นน่ะขึ้นมาแล้วบัดนี้ พู้นน่ะ หั้น น้ำหนองน้อยน้อยเดะนี่
คือเป็นจั่งซั้น
เว้ยคือตาย้านแท้บัดนี้
เนาะ
ห่าเอ้ยกูลงซุมื้อ